บ้าปะเนี่ย
ห้าสิบม้า
จะจ่ายเงินหลักแสนจูนกล่อง remap เปลี่ยนอะไหล่เพื่อให้รถแรงขึ้นไปทำไม ในเมื่อจ่ายแค่หลักพันก็ทำให้รถของเรากลับมาแรงได้เหมือนกัน แถมได้แรงม้าเพิ่มขึ้นอีกด้วย ผมมีวิธีง่ายๆ ที่จะมาแชร์ให้กับแฟนๆ ที่ใช้รถยนต์เครื่องดีเซล บอกได้เลยว่าง่าย เร็ว และราคาสบายกระเป๋ามากๆ
อัตราเร่งดีขึ้นพี่เจมส์
ก่อนอื่นเราวัดความแรงกันบน dyno กันก่อนครับ ซึ่งรถของคุณเบนซ์โชคพอยต์เนี่ยทดสอบแล้วเจอ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า และรถของคุณอัน Infinite Media ทดสอบแล้วเจอแรงม้าเพียงแค่ แปดสิบสี่ แรงม้า เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวิธีที่ผมกับอินฟลูเอนเซอร์ที่จ่ายเงินแค่หลักพันบาท เครื่องยนต์ของเราจะกลับมาแรงกว่าเดิมมากขนาดไหน ซึ่งวิธีที่ผมมาแชร์ในคลิปนี้เป็นวิธีปลุกร่างทอง เรียกพละกำลังของเครื่องยนต์ให้กับรถคันโปรดของเรา
บ้าปะเนี่ย
ห้าสิบม้า
ให้ torque มากขึ้น มีแรงม้ากลับมาหลายตัวกว่าเดิม วิธีการง่ายๆ คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Dynamic Super Common Rail จาก พี ที ที Lubricant ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายเร็วประหยัดเวลาเสียเงินแค่หลักพันบาทเท่านั้นเองครับ
ถ้าความรู้สึกเครื่องเงียบลงจังหวะหัวคันเร่งเหมือนควันมันดำน้อยลง
ความรู้สึกผมมันลื่นขึ้น การ smooth ของเครื่องดีกว่า ความ feeling เราจับได้ว่ามันดีขึ้นจริงๆเออ
Dynamic Super Common Rail ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ก็คือมี Clean and Lock เป็นระบบพิเศษที่ทางน้ำมันเครื่องของ พี ที ที Lubricant เนี่ยสร้างขึ้นมา ก็คือยืดอายุการใช้งานนะครับ ลดการสึกหรอที่สำคัญก็คือทำให้ควันดำลดน้อยลงเร็วแรงรักโลก
เออแล้วสมรรถนะก็ดีขึ้นด้วย
พิสูจน์กันชัดๆ และการันตีจากคุณแอนดรูนักแข่งและกูรูสายมอเตอร์สปอร์ตขนาดนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินหลักหมื่นหลักแสน เพื่อเพิ่มความแรงให้กับรถอีกต่อไป อย่าลืมเลือกปลุกร่างทองให้กับรถคันโปรดด้วย Dynamic Super Common Rail น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพรีเมียมมาตรฐานระดับโลกจาก พี ที ที Lubricants กันนะครับ